สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยนอกสถานที่หน่อยเนาะ เปลี่ยนแปลงนะคะ มาเติมพลังกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะ ชีวิตคนเรานะคะ หนีไม่พ้นปัญหา แต่ เราจะทำยังไงให้ตัวเองเติมพลังให้กับตัวเองบ้างค่ะ ก็คือ ต้องปล่อยวางเนาะ บางครั้งก็ให้เวลากับตัวเองบ้าง แล้วก็คิดถึงสิ่งที่ เรานะคะทำไว้ทำดีที่สุด ทำได้มากมายถึงแม้วันนี้จะทุกข์หรือ มีคำพูด ที่ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ก็ต้องนึกย้อนเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งสำคัญมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะว่า เราจะเอาอะไรมาเป็นพลังกำลังใจให้กับตัวเองเนาะทุกวันนี้เราทำเราสู้เราสร้างเราทำที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังไม่พอใจหรือสมหวัง ในสิ่งในคนที่เรารักนะคะ เราก็ต้องปล่อยวาง เพราะฉะนั้นชีวิตทุกๆคนนะคะ ต้องเติมพลังให้กับตัวเองเนาะยายจ๋าก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะและทุกๆเรื่องราวทุกๆเจ้าของ เรื่องที่อนุญาตให้ยายจ๋ามาส่งต่อย้ำเสมอ วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ คนไทยเมียฝรั่งทุกๆคนโชคดี สาวรุ่นใหม่ๆนะคะ วางแผนให้ดีเนาะ อ่ะถอดเสื้อ <laughs> ยายร้อนอยากถอดเสื้ออ่ะถอดเสื้อแล้วนะ แต่ว่าข้างนอกหนูออกหนูต้องใส่ก่อนนะลูกนะ หนาว
ไม่ใช่ร้อนร้อน
อันนู้นหนาวโอ้ย พาเด็กมาวิ่งเล่นนะคะ เขตนี้เป็นล็อกข้างในเนาะเป็นโซนที่เขาทำเหมือนบรรยากาศเอเชียนะคะ สดชื่นหลบมาทางนี้เพราะว่า จะได้ไม่ เจอคนผู้คนเนาะมาคุยกันต่อเลยค่ะ ทุกๆอย่างทุกๆการตัดสินใจไม่มีใครผิดใครถูก ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราทำถึงแม้จะเลวในสายตาคนอื่น แต่ มันดีแก่ตัวเราหรือมันช่วยชีวิตเราได้ อย่าได้แคร์นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเนาะเพียงแค่ เราทำแล้วไม่เบียดเบียนใคร อันนั้นคือหัวใจสำคัญที่เราจะอยู่กับมันได้ นะคะ ถ้าเกิดเราทำแล้วเบียดเบียนแล้วรู้ว่าผิด แต่ยังทำความรู้สึกผิดนั้นมันจะมาทำร้ายความรู้สึกเราเองด้วยตัวของเรานะคะ คนอื่น ทำร้ายเราเรายังตัดออกได้ แต่ถ้าตัวเราทำร้ายตัวเองซ้ำๆย้ำๆแล้วไม่ให้กำลังใจตัวเองเลยเนี่ย เราจะลุกขึ้นสู้ได้ยังไง ชีวิต ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดถ้าวันนี้ เรา ทำผิดหรือเราผิดพลาดในสิ่งที่เราทำเราหวัง เราก็ต้องทำใจและเริ่มต้นใหม่ เพราะคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในแบบของเรานี่แหละบุญวาสนาเราไม่ดีพอหรือเราไม่โชคดีเหมือนคนอื่นเขา เราก็ต้องเอาความขยันสู้ ความขยันความอดทน เรียนรู้กับประสบการณ์ที่เราเจอ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองด้วยตัวเองนะคะ สู้ๆกันต่อ ไปนะคะพี่น้องขา เนี่ยแค่ออกมานิดนึงก้าวออกจากปัญหา หาเวลายิ้ม กับธรรมชาติ กับความสวยงามไม่ว่ากับดอกไม้ มาดูนี่สิจะได้คุยไหมเนี่ย <laughs> กับดอกไม้กับลูกกับหลานนะคะ
Baby.
โอ้ <laughs> ดูอะไรกันสองคน
Maar die baby red, kijk.
เอาเบบี้หัวแดง
Nee, die is op zijn mama.
<laughs> แค่นี้ก็สุขแล้วนะคะนี่คือครอบครัวของยายจ๋าเนาะลูกชายลูกครึ่งนะคะ9 ขวบน้องไอซ์ ยาดาหลานสาวนะคะลูกสาวไม่มาเนาะ แล้วก็หลานชาย3 ขวบแล้วนะเมื่อวานน้องประวิน ก็อยู่กับป๊าป๊าเนาะ
Nee, baby.
แค่นี้จริงๆความสุขนะคะ แค่นี้จริงๆชีวิต ทำทุกๆวันให้มีความสุข เนาะสร้างพลังให้กับตัวเองเอาง่ายๆแบบนี้เลย เพราะว่าไม่มีใครหรอกไม่เคยเจอปัญหานะคะ ไม่มีใครหรอกไม่เคยเจอประสบการณ์นะคะแต่ทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนให้กับเรา เป็นอย่างดีพี่น้องขา <laughs> เนาะก็เอาเสียงหัวเราะ ภาพแห่งความสุขของเด็กๆครับผม
Nee, die schildpad is weg. Die is water.
อย่าหลับไหมมันหลับไหม
Ja, die is weg.
ไปแกล้งเต่าให้เต่าโดดน้ำอีกแยะ
Nee, dat is zelf gedaan, zeg.
เขาไม่ได้แกล้งนะคะเต่าลงไปเอง <laughs> น้องไอซ์แกล้งเต่าแล้วลูก
Nee.
โอเค ไม่เป็นคนขี้แกล้งอ่ะลูก
ไม่ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้แกล้ง Ja, oké.
ยายดาก็ไม่ได้แกล้งอ่ะลูก
Die doet gewoon aan.
จริงเปล่า <laughs> ไม่ใช่ เนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทั่วหน้านะคะจริงๆเนาะ ถึงแม้วันนี้จะร้องไห้เช็ดน้ำตาเราคือคนเก่งกอดตัวเองให้แน่นๆนะคะเติมกำลังใจให้กับตัวเองให้มากๆไม่มีใคร
Maar we zijn naar klim en dan
ให้พลังแรงงาน ความสู้อดทนได้เท่ากับตัวเราเองนะคะพี่น้องคะ เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ยายจ๋าอยากบอกเลยว่าอยากกอดพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะถ้าทำได้ยายจ๋าขอส่งพลังกอด ไปกับหน้าจอ YouTube เนาะ ฝาก YouTube เป็นประตูช่องทางนะคะ ให้เราได้กอดกันได้เป็นพลังได้กำลังใจนะคะ ถึงแม้จะเจอปัญหามีลูกมีเต้ามีหลานเนี่ย ปัญหามันมีแน่นอน แต่เราจะเอานั้นมาเป็นหลักไหม แต่หนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเรามีเงินมีงาน ปัญหาเล็กๆน้อยๆมันก็จะผ่านไปนะคะ ไม่ว่าอยู่ไทยอยู่นอก หนีไม่พ้นนะคะคำว่าครอบครัว แต่เราถือว่าเราโชคดีถึงแม้จะเจอปัญหา แต่เราได้มาอยู่ที่เมืองนอกได้ทำงาน เนาะ ได้ดูแลคนที่เรารักนั่นคือหัวใจสำคัญนะคะ ถึงแม้จะไม่ perfect 100% อย่างที่เขาต้องการ แต่เราก็ต้องภูมิใจในตัวเองว่า วันนี้ ทำได้ มากมายกว่าเมื่อก่อนที่เราอยู่เมืองไทย มากแค่ไหน แค่ตรงนั้นเอาแค่ตรงนั้นขึ้นมาเป็นพลังนะคะ แล้วเราจะมีความสุขเนาะแล้วเราจะภูมิใจในตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาด แล้วก็อย่าบอกตัวเองว่า ทำไมฉันทำได้แค่นี้นะคะ เราทำได้แค่นี้มันสุดยอดแล้วพี่น้องคะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดในแบบของเรา อ่ะ นี่ Camera is bij mij moet niet <laughs> สุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวที่จะให้โอกาส มาข้างในก็จะประมาณนี้เนาะอารมณ์มุม <laughs> กับตัวเองนะคะ สู้ๆกันทุกคนเนาะ อยาก ให้ทุกๆท่านมีรอยยิ้มกับตัวเองจริงๆนะคะ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็รุนแรงเนาะอย่างโควิดอย่างเงี้ยทั่วโลกนะคะ อย่าลืม สิ่งนี้เลยก็คือ รักษาต้นทุนของเราให้ดี ต้นทุนของเราก็คือสุขภาพเรานะคะพี่น้องค่ะ สุขภาพเราสุขภาพกาย สุขภาพใจ และพลังเนาะ นักสู้ของสิ่งที่เราจะจูนใจเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็มาส่งกำลังใจสั้นๆ กับภาพสวยๆ และเสียงวุ่นวายของเด็กๆหลบ ผู้คนที่เข้ามาชมความงามนะคะ <laughs> มาเติมพลังจากธรรมชาติ กับดอกไม้สวยๆ ไว้แค่นี้ค่ะ ยายห่อผ้าหลานแล้วถอดแล้วนะคะ แต่ออกข้างนอก เนี่ยต้องใส่อยู่ข้างในนี่อากาศอบอุ่นมาก bye bye ค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะน้องอาย bye bye สวัสดีค่ะยาดา bye ค่ะ
Bye.
Bye.